ครับ ครับสิทธิพงศ์มาจังหวะนี้ยิงลูกนี้ไม่พลาดครับ
ไปต่อครับมาวัดกันที่คนที่สี่ของสนามชัยเขตครับดูจังหวะยิงครับไปคนละทางเลยครับ
นี่
แม่ภูวดล
โอ้ เอาครับตอนนี้ถือว่าโยนความกดดันไปให้กับสนามชัยเขตครับ นี่ครับมาที่คนนี้แล้วครับโอ้แล้ว ต้องดูครับว่าความมั่นใจจะขนาดไหนครับ ดวลกับยานพัฒน์ครับยานพัฒน์นี่หนึ่งเซฟแน่ๆครับ เอาครับ ต้องบอกว่า โอ้บีบหัวใจครับ สุรพัฒน์ครับ ก้าวมายิงลูกนี้โอ้โหยังได้ครับ ไปต่อครับ
ไปกันต่อครับ โอ้โหดูใส่ลูกนี้ครับมั่นใจมากครับสุรพัฒน์ใหม่เมธีครับโอ้โห ใส่ซัดแรงมากไปถูกด้วยครับยานพัฒน์แต่ว่ามันแรงจริงๆครับ คนที่ห้าครับหมายเลขห้าจตุพัฒน์พันนินครับ
เอาครับ ก็โอกาสมีก่อนหน้านี้ครับในเกมนี่ยิงลูกฟรีคิกแล้วมันยิงเหินข้ามคานครับเอาครับมาดูจุดโทษครับจตุพัฒน์แล้วเลือกยิงเลยโอ้โหปัดโดนด้วยครับแต่ปัดไม่ออกครับ
โอ้โหเกือบไปครับหันไปมองอีกทีเข้าจะไปเข้าครับนี่ครับดูจังหวะซัดด้วยขวาลูกโอ้โหภูวดลปัดไม่ออกครับ
โอ้นี่ครับบอลมันสปินขึ้นไปครับ โอ้พยายามแล้วครับภูวดล
ยิงเข้าเพื่อไปต่อนะครับ พลาดจบเลยนะครับวัดกันเลยครับกับยานพัฒน์
ต้องบอกว่ายานพัฒน์นี่ ไปถูกแล้วเซฟได้แล้วครับเอาแล้วครับคราวนี้เป็นทางฝั่งนรากรศรีลาพัฒน์บ้างครับ ดวลกับยานพัฒน์ เอาครับ ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับนรากร ออกมาแล้วยิงลูกนี้นี่คนละทางครับนรากร
ยังไม่พลาดแล้วครับแม่ช่วงซันเดย์นี่มันบีบหัวใจครับแม่ยิงซ้ายลูกนี้ครับ ไปกันคนละเหลี่ยมเลยครับทางด้านยานพัฒน์ครับ เอาครับวัดกันครับหมายเลขสามครับธีรทิติ คนที่หกนะครับ
เอามาคนที่หกแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
นี่ถ้ายัง
ยัง ไม่งั้นจะเป็นผู้สาวตัวนะ
ใช่ครับ
เออเอาครับโอ้โหท่านผู้ชมนี่ไปแสนห้าขอบคุณมากครับทุกช่องทางครับอาวัดกันครับ
เอาครับ จิรัตติติครับเท้าซ้ายเหมือนกันยิงลูกนี้โอ้โหเสียบมุมเลยครับ
ไม่พลาดครับแน่ ก็ไปถูกครับทางด้านภูวดลแต่ว่า ไม่ทันจริงๆครับ เอาครับคนที่หกของทางฝั่งสนามชัยเขตแล้วครับมาแล้วครับหมายเลขเจ็ดครับทางด้านพรหมพิริยะพรหมบุตรครับ ปีที่แล้วก็เล่นนะครับพรหมพิริยะ
โยนความกดดันกลับมาที่พรหมพิริยะอีกครั้งครับ
ต้องเข้าครับเข้าเพื่อไปต่อครับ
เอาครับผู้ตัดสินเป่าแล้วครับ
แม่
ผมพริยาก้าวเท้ามาจังหวะนี้ยิงนี่ ใจเย็นมากครับ
นี่ครับ มั่นใจครับดูมั่นใจครับแล้วก็ยิงคนละทางเลยครับทางด้านยานพัฒน์ครับ
เอาครับ
โหหก
หกคน
ผู้รักษาประตูนะ
เอาครับเข้าสู
เออ่
การดวลกันระหว่างผู้รักษาประตูกันเองครับภูวดลกับยานพัฒน์ครับ
คนแรกครับยานพัฒน์ยิงก่อนนะครับของอบจชัยนาท
เอาครับ ความหวังของอบจชัยนาทครับยานพัฒน์ครับ เอาครับยานพัฒน์ก้าวเท้ามายิงลูกนี้แน่นอนครับ เข้าประตูไปครับเอาครับ
แม่ไปถูกทางทางด้านภูวดลขยับไปถูกทางด้วยครับแต่เอาไม่ได้ครับนิดเดียวนั่นเองครับ นี่ครับไปถูกครับเอาไม่ออกครับ
แต่บอลมันพุ่งดีจริงๆครับ
เอาครับถึงโอกาสของทางด้านภูวดลวัดกับทางด้านยานพัฒน์บ้างแล้วครับ ใครครับ เซฟได้ดีพอๆกันครับแต่ว่ามาดวลจุดโทษวัดกันตรงนี้แหละครับ คนที่เจ็ดครับของสามชัยเขต
เอาครับมาไกลๆแล้วลูกนี้ยิงก็ไม่พลาดเหมือนกันครับภูวดลกุโตครับเอาครับเจ็ดคนเข้ารวดครับ
แม่ยิ้มเลยครับยานพัฒน์ครับเอาครับ หนึ่งรอบผ่านไปครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่การยิงจุดโทษรอบที่สองครับ
เอาฮะ เราจะอยู่กันถึงสี่ทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะอยู่กันถึงสี่ทุ่มนะฮะ
เออ
โอทีจริงๆครับ <laughs> เอาดูกันต่อครับรอบที่สอง เป็นทางด้านปฏิรูปแหละครับ ลูกที่แปดนะครับ
เอาครับ ปฏิรูปมาใหม่แล้วคราวนี้ยิงลูกนี้เอาปัดได้แต่โอ้โชคดีครับบอลยังพุ่งเข้าประตูอยู่ครับ
แม่
เกือบไป
สายปฏิรูปครับยังเป็นประตูแล้วครับนี่ครับเสียดายครับทางด้านภูวดลครับไปถูกทางปัดได้แล้วด้วยโอ้โหมันเจ็บใจอ่ะ
โอ้ย แหมมันแบบทำไมไม่ปัดให้มันออกอะไรอย่างเงี้ยแหมหงุดหงิดครับเอาครับมาที่ปรเมศใหม่ครับ ปรเมศ โอ้ดูครับสีหน้าของปรเมศ วิ่งมาจังหวะนี้ยิงแล้วโอ้โหยังดีครับบอลยังพุ่งเหนือยานพัฒน์ขึ้นไปครับ
เอาครับคู่นี้ครับ น่าจะสี่ทุ่มแล้วคงจะเห็นแหละฮะ
<laughs>
<laughs> ถ้ายังไม่พลาดกันนะครับก็ถือว่าทำได้ดีทั้งสองทีมครับคนที่แปดไปแล้วครับ
โอ้
ขึ้นรอบสองเลยครับ เอาครับ
มาที่ธนพัฒน์ยิ่งมีอยู่ครับ เอาครับ โอ้โห สนุกจริงๆครับคู่นี้นี่ดีกาจุดโทษมาเข้าสู่จุดโทษรอบที่สองครับ เอาครับธนพัฒน์ ดวลกับภูวดลครับ ธนพัฒน์ ก้าวมาจังหวะนี้แล้วยิงสูงเลยครับ
ไม่พลาดแล้วครับ ยิงเข้าไปครับ แม่ นำไปก่อนครับทางด้านอบจชัยนาทครับ เอาครับ สามชัยเกตครับคนที่เก้า เดินมาแล้วครับ
เจ้า ธีประพลบุญอินนะครับ ก็ ลูกแรกก็ยิงเข้าไปแล้วเหมือนกันครับสำหรับธีรพล
ครับ
ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับธีรพล
ต้องเข้าครับ
ก้าวมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ครับแต่ปัดไม่ออกครับยังเข้าอยู่ครับ
ไปต่อครับ ท่านผู้ชมยังอยู่ผมก็ยังอยู่แหละฮะ ทีมงานยังอยู่ครับถ้าน้องๆยังไม่พลาดก็ไปกันต่อครับเอาครับลูกที่สิบแล้วฮะ
<laughs> ครับ เอาครับสูงสุดนี่ที่ยิงจุดโทษกันมานี่มีทั้งหมดสิบสี่ลูกนะครับที่สนามสามครับเอาครับหมายเลขสิบเอ็ดครับสิทธิพล ไกรลาศครับจะมายิงครั้งที่สองของตัวเองครับ ประตูแรกยิงเข้าไปแล้วครับ
เนี่ยภูบดลช่วงหลังนี่ไปถูกทางนะครับ แต่ว่าเอาไม่ออกเท่านั้นเองครับคนยิงประตูตีเสมอแล้วครับทางด้านสิทธิพลครับ แล้ว ทำสมาธิวิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้คนละทางแล้วครับ เข้าไปครับคนที่สิบครับ นำไปก่อนครับ
อืมหืม
มันต้องมีคนเหนื่อยสักคนแหละครับผมบอกเลยครับ
<laughs> เออ
แต่ว่าต้องยิงให้เข้าก่อนครับสนามชัยเขตครับเพื่อตีเสมอแล้วไปต่อครับ
เอาครับแล้วก็เป็นพงศกรศรีลาพัฒน์ครับ ลูกแรกที่ยิงไปนี่ ไม่เข้านะครับ ต้องมาดูว่าลูกนี้จะแก้มือได้หรือเปล่าครับพงศกร สิทธิ์เป่านกหวีดครับ อาจจะต้องละเอียดกว่านี้ครับ เอาครับ ออกมา วิ่งมาแล้วใส่ลูกนี้อ้าวปิดแทบอีกแล้วครับโอ้โห เหลือจะเชื่อนี่ครับลีซอร์ธีรเทพวิโนไทยก็มาครับ
จบครับสนามชัยเขตครับห้าจุดโทษอบจชัยนาทครับนกใหญ่พิฆาตจูเนียร์ได้ไปต่อครับต้องชมคนนี้ครับยานาพัฒน์ครับแขนขวาสักทรงองค์นารายณ์แขนซ้ายใส่ปอกแขนกัปตันทีมครับ
โอ้โหแล้วนี่ครับ สองครั้งของพงศกรครับไม่เป็นประตูครับ กลายเป็นว่าอบจชัยนาทครับ ผ่านเข้าสู่รอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับส่วนสนามชัยเขต กลับบ้านครับอย่างน่าเสียดายครับโอ้โห นี่คือ น้ำตาของลูกผู้ชายครับ ทำดีที่สุดแล้วครับสนามชัยเขต โอ้ต้องชื่นชมครับสนามชัยเขตครับในเกมนี้ครับ แล้วแพ้จุดโทษ